เดินทางอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่จะนั่งรถไฟไปกรุงเทพนะคะ เดินทางอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาตีสี่นะคะ ขึ้นรถไฟแล้วค่ะ วันนี้ เราเดินทางโดยขบวนรถไฟ สามศูนย์สอง ชานเมืองลพบุรี สามเสน ออกจากสถานีลพบุรีตีสี่ครึ่ง เวลาที่ถึงสถานีสามเสน เจ็ดโมงยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ก็ได้มาถึงที่สามเสนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปติดต่อค่ะ อยากได้ ตารางรถไฟนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันที่เราเดินทางคือวันพืชมงคล เดี๋ยวเราจะไปที่ท้องสนามหลวง ไปดูพิธีแรกนาขวัญ นี่คือรถสายเก้าที่จะผ่านท้องสนามหลวงค่าโดยสาร ยี่สิบบาทตลอดเส้นทางค่ะ บอกตรงๆก็คือแทบจะไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพเลยก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับตึกรามบ้านช่อง ผู้คนแล้วก็
หลงอะ
รถราต่างๆนะคะ
มาคนเดียวมาไม่เป็นนะเนี่ย
ถามตัวเองว่าถ้าให้มาคนเดียวจะหลงไหม ตอบเลยว่า น่าจะหลงค่ะ นั่งไปก็ถามคนพามาตลอดว่าถึงสนามหลวงหรือยัง
ถ้ารถไม่จอดอะนะเราต้องเดินมาตรงนี้เหรอ
มีตึกมีที่พักเยอะมากๆ คราวนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไม คนที่จังหวัดอื่นถึงได้เดินทางเข้ามา หารายได้ที่กรุงเทพนะคะ อย่างเช่นการทำมาค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะขายดีเพราะว่าคนเยอะมากๆ ถ้าอยู่อย่างบ้านเราอย่างเงี้ย เราขายก็ไม่รู้ว่าจะมี
เออถ้า
ใครไปซื้อเพราะว่าแต่ละบ้านบางทีก็ทำทำเองแล้วก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าทางเหมือนเด็กไอ้นี่เลย อย่างเราจะไปรู้ เออ เออ รถโล่ง <laughs> มีรถโล่ง
เราก็มาที่ท้องสนามหลวงทันพิธีแรกนาขวัญ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ชม เชื่อว่า อ่า ชมทางการถ่ายทอดสดหรือว่าคลิปที่ช่องต่างๆลงไว้ก็จะสวยงามมากกว่า ตอนนี้คือเสร็จพิธีแล้วเราก็กำลังจะไปที่วัดพระแก้ว นี่คืออีกหนึ่งที่หมายที่อยากจะมามากๆเลยนะคะ
อาคารสีส้มนี้นิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือทาสีส้มดูไอ้นี่ ตอนนี้อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ อุโมงค์หน้าพระลานไปพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วศาลหลักเมือง พระราชวังนะคะ วัดพระแก้ว อุโมงค์หน้าพระลานเกตหนึ่ง เกตวัน
ลงบันไดเลื่อนตรงอุโมงค์หน้าพระลานเมื่อกี้ พอลงมาเจอด้านล่างคือคนเยอะมากๆ เล่นเอาตกใจค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้ขึ้นบันไดจะไปวัดพระแก้ว แค่บันไดที่สวนลงมา ทุกคนดูนะคะ ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดไหน
ประตูหน้าอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วอยู่โน่นเหรออ๋อ
แต่วันนี้เขาเปิดทุกประตูก็งง
เออหรือว่าวันนี้เขารู้ว่ามีคนมาไอ้นี่
เออเปิดทุกประตู
พอผ่านซุ้มประตูเข้ามาสวยงามมากๆเลยค่ะ ถึงคนจะเยอะนักท่องเที่ยวจะเยอะแค่ไหน ก็ไม่หวั่น
สร้างได้ไงสวยมากเลยคุณหนึ่ง
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองไทย เป็นวัดที่รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ เป็นพระอารามประจำพระบรมมหาราชวัง ถ่ายรูปได้แต่ด้านนอกเข้าไปด้านในห้ามถ่ายรูปนะคะ หลังจากกราบพระแก้วมรกตด้านในแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเวียนซ้ายชมความสวยงามรอบพระอุโบสถ วันนี้คนเยอะมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ จะไม่ตัดเสียงออกเดี๋ยวชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมกันเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็เสียงดังมาก แทบจะไม่ได้ยินภาษาไทยเลยนะคะ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังงดงามมากๆเลยค่ะ จริงๆอยากอยู่ให้นานกว่านี้แต่ว่า อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ร้อนแล้วก็คนเยอะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะกลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
这个是清朝的官员，这个是中国人最喜欢的神。泰国跟中国关系很好，
那个是财神爷，是孔子。以前他我们的祖先是坐帆船、小木船过来，风大浪大，那船翻了就拿重的石头压船舱。他们先住这里，就把石头放这里。所以这个王宫。这里是老唐人街，先是唐人街，后来是王宫。
Học về nó bài bản, nó nó mình đi học ở Đức, thằng đi học ở Anh, thằng đi học ở Malaysia về cãi nhau phải.
เคยแต่ขึ้นเขาเข้าป่า พอมาเจอคนเยอะๆแบบนี้ หายใจแทบไม่ออกเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ เราสองคนขอไปชมด้านในนะคะ ที่นี่ไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเราสองคนจะไปที่ไหนต่อ แล้วจะเข็ดไหมกับการเดินทางเข้าเมืองหลวง คนพามานี่มาบ่อยแล้วแต่ว่าส่วนคนพามานี่เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ